สวัสดีครับพี่น้อง แซ่บนัวครัวหมอลำมาแล้ว เมนูอะไรเอ่ย เมนูอะไรเอ่ย เห็นไหม นี่คือ ต้มยำ ขาหมู พี่น้องบอกนะ อาหารหม้อใหญ่วันนี้ ลงมือทำโดยเชฟเจ้าเก่าเจ้าเดิม แม่รัตนะคะ แม่รัตหายแล้ววันนี้ไลฟ์สดที่บ้านพัก แม่รัตเสนอเมนู ต้มขาหมู ต้มยำขาหมูนะคะ หม้อใหญ่ๆจุกๆไปเลย เห็นไหม เมนูตำบักหุ่งกับนี่คือเก่าค่ะพี่น้องโคกสาก มะเขือเทศ มะเขือเปรี้ยว บักพริก บักนาว เอาแม่ คือมีบักนาวหน่วยหลายแสนหน่วยจักบาทเนี่ย
พี่น้องส่งมากก็เลยได้หลายอยู่พี่ทั้งของอยู่พี่
โอ้ พี่น้องส่งมาติ
จ้า
โอ้ย ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ส่งบักนาวมาให้ พี่น้อง นี่บักนาวหน่วยซ้ำนี่6 บาทก็ไปซื้อมื้อนั้น
7 บาทค่ะ ตลาดนัดประหำเรียนไปซื้อเลยค่ะเดี๋ยวนี้
โอ้ นี่6 บาทหนูซื้อมื้อนั้นซ้ำนี่หน่วยน้อยๆซ้ำนี่เด้อพี่น้องป๊าดน้ำหลาย โอ้ย ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ส่งมาให้กับบักนาวมันแพง
เออพี่ก็ถามหาแต่แม่ค่ะ
บักนาวมันแพงนะคะ
นายเอาอันไปกินไหมเนี่ยจะ
อันนี้คือข้าวเหนียวของเรานะคะ
ที่รถเข็น
นึ่งแล้วใส่ถังแล้ว โอ้ย บักม่วงกับพี่น้องมึงเนี่ยผู้ใดบักม่วงมาตอนมานี่คือเป็นสอบใหญ่แท้
อันผู้ใหญ่ใจดี
ปื๊ดบ่อึดแต่ผู้ใหญ่ใจดีเนาะนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่รัตหายแล้วนะคะ
หายแล้ว
หายแล้ว ขอบคุณพี่น้องที่ถามข่าวแม่รัตเขามา แม่รัตหายแล
ค่ะขอบ้คุณค่ะ
ว หายแล้วสิเป็นอีกบ่
บ่
<laughs>
สิมาให้นอนอยู่บ้านโดนๆยังสิบ่เอา
เอาบ่เรื่องนี้
เอาได้หมาบักไส้เป็นหมู่ยามมื้อแลงเป็นพ่อใหญ่ยอด
เออ เออ
ฟังพ่อใหญ่ยอดกับหมาบักไส้
<laughs> เขาเป็นบักซ้ายยังมาขึ้นไปยอด
อัน
อาจารย์ยอด
อันหูเมียขึ้นแม่มื้อนี้หูเมียขึ้นเที่ยงกันก็ตี 1ตี 2นอนก็บ่หลับที่ทักที่เทียอยู่บัดนี้ขอไปนำเขาเจ้าแม่เพิ่นเข้าบ้านมาวันที่
อืม
4 ขอไปนำบ่ไปดอกมันบ่ทันได้เซาว่าซั่น
เออ เออ ไผมาบ่ให้ไป
แม่
แม่แตนบ่
แม่น
บ่ต้องไป
เราว่าบ่ต้องไปดอกบ่ทันได้เซาให้มันเซาซะก่อนจั่งไปว่าซั่น
เออให้มันเศร้าขาดซะก่อน ให้มัน
ไปนี่ก็ไปยกอันนั้นยกอันนี้เดี๋ยวมันพะโล้ขึ้นอีกมันก็สิยากว่าซั่น
เออ โอ้ยคือจะบ่ได้ออกน้ำมูง่ายดอกคันแม่เตียนรักกำลังมันเด้
การ
เออ
เทิงก็คิดนำเลาเลาก็ บ่ค่อยสำบายคือกันเนาะแม่ก็ได้
เออ เรามันเราบ่เหงาเราว่าอยู่บ้านมันเหงา
คิดนำเลา
ก็ไปนำลูกจังซี่มันก็บ่เหงาเพิ่นว่า เจ้าก็เป็นผู้เหงาแทน <laughs> โอ้
จังว่าวันที่11นี่เพิ่นสิให้ไปนำบ่ซั่น
เออวันที่11นี่อยู่เชียงยืนนี่
บ่อยอยู่กันทราเฮานี่แหมอยู
โอ้โอ้ เออ่วันที่เท่าไหร่วะอยู่เชียงยืนวะ
ฝาก
วันที่14
เอางานอะไร
14อยู่เชียงยืน
เอาเหรอ
งานวิกวันที่11อยู่กันทละ มีแอนอรดีด้วยนะ
เอาเหรอปะโถ
ใช่ค่ะ วันที่14ก็มีแอนอรดีด้วย พี่น้องมันจะเริ่มใหม่กำลังใจเด้อวันที่11นี่อยู่นี่
จังว่าอยากไป
อยู่กันทละเฮานี่นะคะ
สิมา ให้ข่อยนอนอยู่บ้านโดนๆจั่งสิโอ้
เออ
บ่ให้ข่อยไปมื้อนั้นข้อยก็ไปลักซื้อของมาเฮ็ดขายเซ้อ
ว่าเฮ็ดหยังมาขาย
มื้อนั้นเฮ็ดข้าวมันไก่20กล่อง
เออ
แกงฟักทอง20ถุง
เออ
แล้วก็อ่อมไก่แล้วก็ซุปหน่อไม้
เออ เอาไปขายใส่บัดนี้
ขายอยู่กลางบ้าน
เอาเลย <laughs> ความจริงเปิดเผยแล้ว เออ
บ่ให้ข้อยไปเนาะ
เออ
ข้อยนอนอยู่เนาะข้อยก็บ่นอนแล้ว
เออไผสิมาทนนอนเหงาอยู่นี่วะติ
จักยาม ใดสิแจ้งยามใดสิค่ำอยู่หั้น
มันได้ไปนั่งขายเองติ
ไปนั่งขายเองค่ะ
อ๋อเลิศ
เฮ็ดบ่แพงเฮ็ดถุงละ20 บาทข้าวมันไก่ก็กล่องละ20 บาทเฮ็ดไปมื้อที่สองฮอดบ่ทันได้ตั้งเขาเจ้ายกเอาเบิดเลย
อืม บ่
หมู่อยู่ในมอเขาเจ้า
โอ้ย ก็แม่ลาเทศนั้นกินแซ่บเนาะ
บ่คาลาเต้ก่อน
ผู้ใดกัน
อันไหนก็ได้
ใช่
ไม่ปกติแม่อหย่าง
ของแม่ลาเต้
เอาคือบ่บอกแหน่สิสั่งน้ำรอพ่อ
บ่แม่คอยเอาชุดล่ำ
ฮะ
ไปเอาชุดล่ำเขาเรื่องอยู่ห้องได้เอามอไซค์เราไป
โอ้เต้
โอ้ยขอบคุณครับ
ลาเต้เนาะ
ครับผม
พระเอกรอพอซื้อลาเต้มาให้แม่รัตนะคะ
เพราะว่ายืมมอเตอร์ไซค์แม่นะจ๊ะ
โอ้
<laughs>
คันว่ายืมแล้วถือว่าซื้อให้เนาะ
บ่
โอ้ยเนาะ
โอ้ยได้กินน้ำอยู
ปกติก็ บำรุงกันอยู่แล้ว
่
อืม นี่นะครับบักฮุง ฟานไว้แล้ว
หวานไปถาเขาเจ้านี่หมด
ขูดไว้แล้ว แต่สิย่ำมันก็ บ่อนนั่น มันสาพี่น้องทั้งบ่มีผู้ซอยนะคะ ซื้อบัตรตอนนี้ยังทันได้อพี่น้องเด้อซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิด
ฝากซื้อบัตรเข้ากลุ่มเด้อค่ะ
เมา
ซื้อซอยหมอลำแหน
หมดแล้ว
่
ยังช่วยสิได้ลำ
อันซัวสิได้ลำคันว่าไปตั้งเวทีหาลางหม่องกัน ตั้งเวทีแล้วแล้วก็บ่ให้เล่นเล่นจั่งใดจังว่าเล่นเงียบๆปานนั้นตั้งแต่โสกันกะดังอยู่
<laughs>
มาเว้าเป็นตาอยากหัวแท้ซั่นนี่
เออเล่นบ่ได้เฮาก็บ่เล่นล่ะเฮามาหาไลฟ์สดอยู่บ้านเฮาดีกว่าคือบ้านล่ะ
จังว่าอั่น กลับคืนมาตั้งหลักอยู่บ้านเฮาพี่ว่าซั่นดอก
อืม เสื้ออันแม่นนี่แต่ยายซื้อมาให้สองตัวใส่เพิ่งไป
ใส่ไม่ได้
มันตัวเล็กเหรอ
มันตัวเล็กแขนก็ติด
เหรอ
ตรงติด
เออเดี๋ยวสิบอกเราไหมว่ามันตัวน้อยอยู่ใส่ไปดิแต่แม่ยายแตนใส่พอดีเด้
จ้ะมันติด
คือแม่นหลง
ไอ้แม่ใส่ลงไปก็ติดขี้โผก
คือแม่นหลงกันกับแม่ยายแตนบ่วะ มันมีสามถุงฝากมาน่ะ มีของยายสวย ของยายสวยน่ะเป็นเสื้อมากะแลง คือของหนูนี่ แต่ของเจ้ากับของแม่ยายแตนน่ะคือกัน สองตัว
อันแม่เราก็ว่ามันอันเทียนของเราก็ติดคือกัน แต่ว่าเราก็พอใส่ได้ว่าซั่น แต่ว่าของแม่รัตน์นี่ติดเลย
โอเคจัน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะ
ขอบคุณมากๆ เลย
เดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ใหม่ ดูให้ใหม่นะคะ ขอบคุณพี่น้องนะคะ มาเด้อ มาเด้อ บัดนี้ มาชมหมอลำใจเกินร้อยไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ
เจ้าซื้อบัตร
แม่รัตน์เซาแล้วเด้อ
จ้า เซาแล้ว เซาแล้ว สิออกไปสนามรบนำลูกนำเต้าแล้ว บาดนี้นอนอยู่บ้านโดน
พร้อมรบแล้ว
พร้อมที่สิรบแล้ว
ขอบคุณค่ะ
บ่ให้ไปก็สิลักขึ้นรถไปโลดล่ะ
ลอยไปโลด
ลอยไปโลด
ขี่รถคนละคันอยู่ดอก
หลายคัน บ่ให้ขึ้นรถครัว ขึ้นรถนั่งร้านก็ได้
อย่าว่าอยากไปแฮง
รถนั่งร้านก็มี
เออ ไปอาบน้ำก่อนข่อยก็ได้
จ้า